Earth is the third planet in the solar system to the Sun. It has a strong magnetic field that protects it from solar storms and the dangers of space radiation, making it the perfect host for life.
ยิปปี้พอดแคสต์ อยากให้ทุกๆวันของคุณมีรอยยิ้ม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงโลกกันนะคะ โลกของเราเนี่ยเป็นดาวเคราะห์หินที่มีรูปร่างทรงกลมๆ มีเส้นผ่าศูนย์กลางแนวนอน 12,755 กิโลเมตร และเส้นผ่าศูนย์กลางแนวดิ่ง 12,711 กิโลเมตร หมุนรอบตัวเองใช้เวลา 23 ชั่วโมง 56 นาที และหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบใช้เวลา 365.25 วัน หากมองจากอวกาศจะเห็นเป็นสีน้ำเงิน เนื่องจากมีน้ำเป็นส่วนประกอบเป็นส่วนใหญ่ ลักษณะโครงสร้างของโลกแบ่งเป็นชั้นๆ ที่มีทั้งของแข็งและของเหลว ซึ่งมีประจักษ์พยานจากการที่นักวิทยาศาสตร์ทำการทดลองทางตรง โดยการขุดเจาะเก็บหินตัวอย่างขึ้นมาวิเคราะห์ และสังเกตจากลาวาที่ทะลักขึ้นมาบนผิวโลก โลกได้ก่อกำเนิดขึ้นมาเมื่อ 4,600 ล้านปีก่อน โลกในยุคแรกๆนั้นเป็นของเหลวหนืดร้อน ถูกกระหน่ำชนด้วยอุกกาบาตตลอดเวลา และเมื่อโลกค่อยๆเย็นตัวลง จึงเกิดการผนึกรวมตัวกันของวัสดุประกอบโลก โดยวัสดุน้ำหนักสูงจะจมลงสู่ศูนย์กลาง และวัสดุน้ำหนักเบาจะลอยตัวขึ้นสู่ผิวโลก เกิดเป็นชั้นต่างๆของโลก นักวิทยาศาสตร์แบ่งชั้นโลกออกเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆ ดังนี้ 1. เปลือกโลก ซึ่งชั้นนอกสุดของโลกมีความหนาประมาณ 0 ถึง 70 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นชั้นที่บางที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับชั้นอื่นๆ มีหน้าที่ห่อหุ้มพลังงานความร้อนของโลก นอกจากนี้ นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาความแตกต่างเฉพาะของเปลือกโลก และแบ่งเปลือกโลกออกเป็น 2 ชั้น ตามลำดับจากผิวโลกดังนี้ 1 คือเปลือกโลกชั้นบน ส่วนใหญ่จะเป็นหินไซออลประกอบด้วยซิลิก้าและอะลูมินาเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งคำว่าไซออลมาจากอักษร 2 ตัวแรกที่เป็นชื่อของสารประกอบทั้งสองนั่นเอง แล้วก็เปลือกโลกชั้นล่าง องค์ประกอบส่วนใหญ่จะเป็นหินไซมาซึ่งเป็นหินบาซอลต์ของเปลือกโลกส่วนที่เป็นท้องมหาสมุทรและอยู่ด้านล่างของหินไซออลส่วนที่ 2 ของโลกนะคะ เนื้อโลก ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ถัดลงมาจากเปลือกโลกมีความหนาประมาณ 2,900 กิโลเมตร นับจากฐานล่างสุดของเปลือกโลกจนถึงตอนบนของแกนโลก ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ชั้นคือ ชั้นเนื้อโลกส่วนบน เป็นหินที่เย็นตัวแล้วและบางส่วนมีรอยแตกเนื่องจากความเปราะ ชั้นเนื้อโลกส่วนบนกับชั้นเปลือกโลกรวมตัวกันเรียกว่าธรณีภาค ชั้นธรณีภาคมีความหนาประมาณ 100 กิโลเมตร นับจากผิวโลกลงไป ชั้นฐานธรณีภาค คือชั้นเนื้อโลกถัดลงไปที่ความลึก 100-700 กิโลเมตร ซึ่งเป็นชั้นที่มีอุณหภูมิสูงมาก ทำให้แร่บางส่วนหลอมละลายเป็นหินหนืดหรือแมกมาที่ประกอบด้วยธาตุซิลิคอน เหล็ก และอลูมิเนียม เคลื่อนที่หมุนวนอยู่ภายในโลกอย่างช้าๆ และข้อสุดท้าย ชั้นเนื้อโลกส่วนล่าง เป็นชั้นที่อยู่ล่างสุด อยู่ที่ความลึกตั้งแต่ 700 ถึง 2,900 กิโลเมตร เป็นชั้นที่เป็นของแข็งร้อน แน่นและหนืดกว่าตอนบน มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นเหล็ก แมกนีเซียม และซิลิเกต อุณหภูมิสูงตั้งแต่ประมาณ 2,250 ถึง 4,500 องศาเซลเซียส และก็มาถึงส่วนประกอบของโลกชั้นที่ 3 นะคะ คือชั้นแกนโลกเป็นส่วนที่อยู่ลึกที่สุด มีความหนาประมาณ 3,440 กิโลเมตร ซึ่งก็แบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือ แกนโลกชั้นนอก มีลักษณะเป็นของเหลวร้อน อุณหภูมิสูงมาก ประมาณ 4,300 ถึง 6,200 องศาเซลเซียส และมีความหนาจากผิวโลกประมาณ 2,900 ถึง 5,000 กิโลเมตร ประกอบไปด้วยธาตุเหล็กและนิกเกิลในสภาพที่หลอมละลาย โอ้โห ชั้นแกนโลกนี่คือแบบชั้นที่ลึกที่สุดของโลกนะทุกคน แกนโลกชั้นในอยู่ถัดจากแกนโลกชั้นนอกจนถึงจุดศูนย์กลางของโลก มีอุณหภูมิประมาณ 6,200 ถึง 6,400 องศาเซลเซียส ประกอบด้วยธาตุเหล็กและนิกเกิลที่อยู่ในสภาพเป็นของแข็ง
และนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับโลกของเราคร่าวๆนะคะ หวังว่าผู้ฟังก็คงจะได้ความรู้เกี่ยวกับโลกไปไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณข้อมูลอ้างอิงดีๆจาก scimac.org และ National Geographic
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ